ทุกอำเภอของจังหวัดสงขลาตอนนี้ถูกน้ำท่วมหมดแล้วค่ะ ไม่มีพื้นที่ไหนปลอดภัยแล้ว ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งจังหวัด ตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ ระดับน้ำก็ยังคงวิกฤตนะคะ หาดใหญ่นี่สาหัสมากๆ มีชาวบ้านนับร้อยยังติดอยู่ตามอาคารบ้านเรือน หนีไปไหนไม่ได้ ออกไปไหนก็ไม่ได้ค่ะ ทำได้อย่างเดียวคือหนีสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ในขณะที่ระดับน้ำก็ไล่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ติดอยู่แบบนี้กันมาสามวันแล้ว อยู่ในภาวะที่น้ำดื่มไม่มีอาหารไม่มีไฟฟ้าไม่มี แบตเตอรี่มือถือไม่เหลือแล้วค่ะ ทำได้อย่างเดียวเลยภาวนาขอให้ฝนมันหยุดตก ในขณะที่กรมอุตุก็เพิ่งออกมาประกาศเตือน พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างจะยังคงเจอกับฝนตกหนักและตกหนักมากอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ตอนนี้ใช้คำว่ามหาวิปโยคได้แล้วนะคะ นี่คือฝนตกหนักที่สุดในรอบ สามร้อย ปี เขามีการเก็บสถิติของปริมาณน้ำฝน เฉพาะวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สามวันเท่านั้น ปริมาณน้ำฝนมากถึง หกร้อยสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ และเป็นฝนที่ตกหนักตกแช่ต่อเนื่องที่ใดที่เดียว ไม่ใช่พายุนะคะ แต่นี่คือปรากฏการณ์เรนบอม